ป๊าด พี่น้องเป็นหมู่เลยบัดนี้ ปุ้ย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  ปุ้ย เสือน้อยเพิ่นก็หลายหลายจ้ะ ปุ้ย ปกไว้นำเนาะ เฮ้ย เจ้าของมันก็เฝ้าคือกันเด้อ อุ้ย มาปกไว้ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีพี่น้องคนส่องป่า บ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาว ชาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายเกดก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ เดินเดี่ยวมื้อนี้ ก็พ้อกันกับยายเกดในเสาร์วันที่ 3 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2566 เนาะจ้ะ ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นนำยายเกดว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังจ้า อ้าว มื้อนี้ยายเกดก็พาเข้าป่าคือเก่าล่ะเด้อจ้ะ เดินเดี่ยวคือเก่า พ่อใหญ่ส่องป่ากะยังบ่ทันเซาค่ะ ยายเกดก็เลยพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ด มาลุ้นนำยายเกดเด้อจ้า สิได้สิหมานบ่ ช็อตแรกแหกหมาน ตอนนี้ก็เข้าฮ่มเห็ดกอเนาะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ปูน บ่ได้เข้ามื้อเดียวพี่น้องเอ้ย ดอกบานเพอเวอร์เลย อ้าว บานก็เอาพอได้ป่นเนาะจ้า ช็อตแรกแหกหมานเป็นเห็ดกอเด้อพี่น้อง โอ้ย หลุดอันนี้ขึ้นเลย โอ้ย ดอกเพอเวอร์เลยจ้ะ เอาจ้ะ บาดนี้มาพ้อเห็ดเผิ้งไข่เผิ้งขาวเด้อพี่น้อง ข้างกันกับเห็ดกอล่ะจ้ะ โอ้ย เอา เห็ดกอเด้อจ้า โอ้ <laughs> มาผู้เดียวก็หลงพี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่เด้อจ้า <laughs> โอ้ย มาผู้เดียวก็หลงหลงลืมลืม เห็ดเผิ้งไข่เผิ้งขาวก็ยังว่าเห็ดกอ อ้าว พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นจ้ะ เห็ดเผิ้งไข่เด้อจ้า พุ่นเป็นขาวๆอยู่พุ่นค่ะ โอ้ย ปาดปาดปาด หมานแน่เด้อ พอได้เมือบ้านแต่เช้า พุ่นพี่น้อง พุ่นจ้ะ เป็นขาวๆเลยพุ่น อ้าว มีดอกหนึ่งจ้า พี้เด้อพี่น้อง หันไปทางพี้อีกจ้ะ พุ่น เห็ดเผิ้งไข่ยังเห็ดเผิ้งขาวเนาะจ้ะ แผ่นกล่องยาวๆให้พี่น้องเบิ่งเลย อ้าว นี่อีกสองจุ่มพี่น้อง โอ้ย พอหม่องมันบ่เคยได้เก็บจักเทื่อเด้อนี่นี่ โอ้ย นี่ก็เป็นเห็ดแดงน้ำหมากอีกเด้อจ้า เห็ดหยังก็เอาเบิดทุกเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง เอามาเด้อ เอฟซี มาเป็นหมู่ยายเกดอีกเด้อจ้า เอา เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งจ้า อ่ะ หลังซ้ำอีกพี่น้อง เอาเบิดทุกเห็ดคือเก่าละเด้อจ้า เข้าป่าผู้เดียวก่อนช่วงนี้ ซ้ำพ่อใหญ่เหลี่ยมเพิ่นเซาจ้า นะฮะ พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหลังซ้ำดอกบักงามพุ่น พุ่น พุ่น เห็ดหลังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย เข้าโครงการอีกแล้ว อ๋อ ตัวนี้เป็นเห็ดหน้าขาวเด้อจ้า อุ้ย เก็บเบิดทุกเห็ดคือเก่าละเด้อพี่น้อง มาเด้อเอฟซี มาเข้าป่านำยายเกดอีกเด้อจ้า มื้อนี้มาเป็นหมู่ยายเกดเนี่ยจ้า อ้าว นั่นเห็ดหลังซ้ำดอกหนึ่งจ้า โอ้ย หมานเห็ดดอกเห็ดรวมนี่ละมื้อนี้จ้า แนมบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องนั่น ดอกเพิ่นซ้ำอีหลีจ้า ได้บ่น้อ โอ้ แกงได้อยู่จ้า นั่นเห็ดหลังซ้ำดอกหนึ่งจ้า โอ้ย เข้าป่าพอได้พ้อพี่พ้อน้องแล้วพี่น้อง คันบ่มาก็คือฮอดเอฟซีจ้า อุ้ย พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง หลังซ้ำเด้อจ้า อ้าย ยังขาวๆ พี่น้องพุ่น อุ้ย เห็ดเผิ่งไข่ เห็ดเผิ่งขาวจ้า ป๊าด ดอกบานพอดีแกงเลยจ้ะ เห็ดเผิ่งไข่จ้า อุ้ย วันเถาทอผู้เก็บดอก อ้าว ยังแกงได้อยู่จ้า อุ้ย จุ่มเห็ดหลังซ้ำเด้อจ้านะ ซ้ำอีกสีหนึ่งพี่น้อง อ้าว จุ่มเห็ดหลังซ้ำเด้อนี่ อ่ะ เปลี่ยนหมายก่อนพี่น้อง อ่ะ ลัดเลาะไปนำกันกับยายเกดเด้อจ้า เห็ดเผิ่งดำดอกหนึ่งเด้อจ้า อุ้ย สีดำดีแฮง เอา เห็ดเผิ่งดำจ้า บานยังแกงได้อยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย ใบตองกะติดเพิ่นดีแฮง เอาพี่น้อง แนมไปทางนั้นเป็นเห็ดเผิ่งขาวเด้อจ้า เห็ดเผิ่งขาวหรือว่าเผิ่งไข่เนาะจ้า โอ้ย ดอกพอดีกำลังแกงเนาะ เห็ดเผิ่งไข่เด้อจ้า จุ่มหนึ่ง โอ้ย เอา เห็ดกอเด้อจ้าพุ้น โอ้ย สีสันเพิ่น เห็ดกอจ้า เข้ามาเห็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ผมนี่ได้จุ่มหนึ่งจ้ะ เอาพี่น้อง พุ้นมันเห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้าพุ้น เอา เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ก็มีจุ่มเดียว โอ้ย เอา เห็ดละโงกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย เกิดอยู่ผู้เดียวเนาะ เอา เห็ดหลังซ้ำดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เอา เป็นเห็ดหลังซ้ำเด้อพี่น้อง เก็บเบิดทุกเห็ดเลยยายเกดมื้อนี้ โอ้ แนมเห็นตะเหลี่ยมเพิ่นจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดหลังซ้ำ เห็ดแดงหนานี่ล่ะพี่น้อง เห็ดหลังซ้ำอีกเด้อจ้ะ อ้าว เพิ่นมีน้องเพิ่นอยู่ตัวนี้ เอา เห็ดเผิ้งดอกยุงดอก เห็ดเผิ้งนกยูงดอกหนึ่งจ้า โอ้ย มาผู้เดียวแต่ เห็ดเผิ้งนกยูงดอกแรกของมื้อเด้อจ้ะ เมื่อวานนี่ก็ได้ดอกหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้ดอกหนึ่ง โอ้ย ขี้ดินถืกเพิ่นพี่น้อง อ้าว เห็ดแดงนาอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย จูมงามอยู่ตอน อ้าว เห็ดแดงนาเด้อจ้ะ จูมหนึ่ง ออกหน่อยเถอะเนาะ อ้าว เห็ดรังสำ เห็ดแดงน้ำหมากพี่น้อง โอ้ เห็ดแดงน้ำหมากเนาะ เห็ดแดงน้ำหมากก็เอาเด้อ เอา เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า เอา เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ โอ้ย มาดอกตุปุอยู่แท้เนาะ ขาเป็นขาอีกแล้วจ้ะ เอา เห็ดรังสำอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย สิหมานเห็ดดอกเห็ดรวมนี่บ่มื้อนี้ เห็ดรังสำดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย มีแต่แนวแทะแท้เนาะ เห็ดยังออกหน่อย ช่วงนี้กะเอฟซีกะเข้าป่าหาเห็ดกับยายเกดไปก่อนเด้อจ้ะ ตามคนส่องป่าเพิ่นหายดีเนาะจ้ะ กะเว้าก็บ่เก่งเท่าคนส่องป่าปานใดเนาะ กะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาเป็นแรงใจให้ยายเกดเด้อจ้า เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า หาปุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย จูมงามมีตัวละ จูมหนึ่งจ้ะ เอา เห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้ะ โอ้ย ปุ่นพี่น้อง ดอกงามอยู่ตัวล่ะ เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เข้าโครงการอีกแล้ว คนละครึ่งอีกแล้ว เห็ดรังซ้ำอีกเด้อจ้ะ โอ้ย มันนี่หมานแต่เห็ดดอกเห็ดรวมเด้อจ้ะ เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย มีแต่แนวแท้พี่น้อง แนมไปพุ่นว่ามันแพ็คคู่แล้วจ้ะพุ่น โอ้ย เห็ดรังซ้ำอีกก็เด้อจ้ะ เห็ดรังซ้ำอีกสองดอกพี่น้อง ดอกบ่หลายกับพ่อได้แกง พ่อได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะพี่น้อง เห็ดปวกก็ตามเบิ่งขนาดเด้อจ้ะ ก็บ่พ้อนำเพิ่นจักเทื่อย่างจนเมื่อยเลยเกดย่างหาเห็ดปวก เอาเบิ่งแน่พี่น้อง เห็นแต่ขาขาวๆ เอาไปเบิ่งไกลๆ เบิ่งพี่น้องว่าเห็ดหยัง อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่จ้า พี่น้อง ดีดีแฮง โอ้ย เห็ดเผิ้งไข่จ้ะ เสื้อเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง เอาปกไว้กันจ้ะ
เอา ว่ามันจุ่มเห็ดเผิ้งขาลายล่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกัน
เอา เห็ดเผิ้งขาลายจ้า อุ้ย ขาเป็นขาเด้อพี่น้อง ดอกเป็นดอกเลย
เอา คุณพี่น้องแนมไปว่ามันเห็ดกอจุ่มหนึ่งหมดเลยจ้ะ ได้ห่มละดอกเด้อจ้ะ ที่แรกแนมเห็นแต่ทางนี้พี่น้อง ย่างมาอีกเบิ่งแน่ พี่ จูมหนึ่งจ้ะ โอ้ย ห่มนี่ได้สองจูมจ้า
นี่จูมหนึ่งเลยจ้ะ นี่ นี่อีกจูมหนึ่งจ้า ข้างกันแล้วพี่น้อง โอ้ย งามอยู่จ้ะ
เห็ดกอจูมหนึ่งจ้ะ พุ้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง พุ้น อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า พุ้น เป็นแดงๆ อยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น เอา ห่มนี่ได้สองดอกจ้ะ
เห็ดกออีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย เล็มไปหม่องละดอกสองดอก อีกดอกหนึ่งจ้า
พี่น้อง ข้างกันเห็ดกับเห็ดกอเป็นเห็ดเผิ้งขาลายเลยค่ะ
อ๋อจ้ะ อยู่ข้างๆ กันก็เห็ดกอพี่น้อง
เอา เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่ง
เกิดหลีขนาดเด้อ อาศัยจำหม่องจำไม้แล้วพี่น้อง หม่องเคยเก็บเคยได้ก็เลยส่องเบิ่งดีๆ จ้ะ
เห็ดเผิ้งขาลายจูมหนึ่งจ้า
อีกจูมหนึ่งจ้า เกิดอยู่ข้างขอนเลย อุ้ย ขาเพิ่น
แนมไปว่ามันเห็ดเผิ้งขาลายละจ้ะ
อุ้ย งามอยู่ตัวละพี่น้อง
คุณพี่น้องแนมไปเป็นแดงๆ อยู่บนเห็ดกอจ้า
เอา เห็ดกออีกจูมหนึ่งจ้ะ โอ้ย เล็มหม่องห่มละจูมสองจูมเด้อนี่ เอา หาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ช่วงเห็ดอึดเห็ดวายจ้ะ
เอา พุ้นพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า
เล็มไปหม่องละดอกสองดอก พอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้ะ คันบ่มาก็คิดฮอดเอฟซี เกก็เลยบืนเข้าป่าจ้ะ มื้ออื่นยังค่อยรอลุ้นว่าคนส่องป่าสิมาได้บ่เด้อ
แนมไปพุ้นมันเห็ดหยังเนาะ มันเห็ดขาวดิน นังเห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง
เห็ดหน้าขาวเด้อจ้า บ่แม่นเห็ดเผิ้งขาวจ้ะ
เอาเบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้งขาว เป็นหมู่เลยเด้อจ้า พุ้นใบตองเพิงเลยพุ้น อุ้ย พุ้น พุ้นพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ป๊าด พี่น้องเป็นหมู่เลยบัดนี้ ปุ้ย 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 เสื้อน้อยเพิ่นก็หลายหลายจ้ะ พุ้น ปกไว้นำเนาะ โอ้ย เจ้าของมันก็เฝ้าคือกันเด้อ อุ้ย เอาปกไว้ก่อนจ้ะ เอา ตัวนี้เป็นเห็ดแดงนาเด้อจ้ะ ดอกงามตัวละ โอ้ หนาที่ปอดหลายๆ แท้ เห็ดแดงนาจ้ะ ข้างกันก็เห็ดเผิ้งขาวเลย เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เอา นี่เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้ะ เอา นั่นเห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งเด้อจ้ะนะ โอ้ นี่อยู่ใต้ใบตอง เอา จุ่มเห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งขาลายสองจุ่มนะจ้ะ โอ้ย เอา เห็ดเผิ้งขาลายจุ่มหนึ่งจ้ะ เอา เห็ดหน้าหวานอีกดอกหนึ่งจ้า เอา เห็ดเผิ้งขาวหรือเผิ้งไข่เด้อจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งพี่น้อง เอา นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้า โอ้ อีกเด้อพี่น้อง ผมนี่ได้สามดอกก็ได้จ้า เอา อีกจุ่มหนึ่งจ้า จุ่มที่สี่ เอ้า พี่น้อง ออกอยู่ข้างรถยายเกดเลยเด้อนี่ ย่างไปวังหันนี่บ่เห็นจ้ะ กลับมาจั่งค่อยแนมเห็นเห็ดเผิ้งขาลายสองดอก ดอกที่สามเปื่อย โอ้ย ออกอยู่หม่องยายเกดจอดรถเลยเด้อนี่ ดอกหนึ่งเอาบ่ได้พี่น้อง มันเปื่อย เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง กำลังว่าสิเก็บบักกอให้พี่ให้น้องกะพอดีนำแนมมาพ้อเห็ดพอดีจ้ะ เห็ดรังซ้ำดอกหนึ่งจ้ะ ก้มเก็บบักกอพอดีไปพ้อเห็ด ระหว่างที่ก้มเก็บบักกอกะไปแนมเห็นเห็ดเผิ้งดำเด้อพี่น้อง โอ้ย คนสิหมานอีหลีตัวนี้ ก้มเก็บบักกอไปดีไปตำเอาเห็ดเผิ้ง ตับควายจ้ะ เอาเบิ่งในพี่น้อง บักกอ อุ้ย จะมาคักมาแหน่เด้ โลนโพดโลนโพดดอก เอาเก็บบักกอก่อนพี่น้อง เอฟซีเพิ่นทักทายเข้ามา พุ่นมีแต่บักกอเด้อจ้ะ พุ่น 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 บุ้ย เหยียบดินบ่สอดเลยพุ่นจ้ะ เฮ้ย มาคักมาแหน่แต่โลด ปีนี้บ่เน่าจ้ะเด้อปีนี้ เอา ขี่รถผ่านก็เลยเห็นเห็ดแดงซ้ำพี่น้องนะ บัดสิเมือเพิ่นได้ยังพ้อต้นเห็ด ฝนยังสิห้ำ ฮะ ตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง ย้านฝนห้ำจ้ะ กลับไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานนำคนส่องป่าอยู่เฮือนพุ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดก็ขับรถย้านฝนตกจ้ะ ไปพี่น้องไปเบิ่งเห็ดว่าได้หน่อยได้หลายอยู่เฮือนเด้อจ้า ว่าสิไปสรุปคลิปอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง เพิ่นปัดลงมานา ยายเกดก็นำคนส่องป่าลงมานาจ้ะ เพิ่นมายามตอน
สวัสดีครับ ลักหนียายเกดลงมายามต่งพี่น้อง
เบิ่งได้อยู่บ่ล่ะ
พูน
ไปเบิ่ง
กำลังยามสองถุงเลยนี่
อุ้ย
พูน มีแต่ปลาคอใส่งามๆ
ปลาคอใส่พอดีกินเลยเนาะ
นั่นๆๆ คือหาวแท้ ถืกอยู่บ่ยายเกด
อุ้ย มีอยู่เด้พญาเหลี่ยม
ถืกอยู่บ่
เออ
เอ้า ผมยามมาสองถุงพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ ได้เป็นโลพุ้นล่ะ หลักๆก็สิเป็นปลาคอ ยายเกดมาแต่ป่าเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นมาแต่ป่าเห็ด ส่วนผมไปนำบ่ได้มื้อนี้ มื้อวานก็ไปนำบ่ได้ เท้าแพลงพี่น้อง บวมแฮงขนาดมื้อนี้ ย่านได้ไปโรงพยาบาลอยู่ดอก ถืกหอยบ่ยายเกด
ถืกหลาย ถืกหลาย
หอย หอยบ่ หรือปลา ปลาก็ถืกหลายบ่
ถืกหลาย
ส่วนปลาที่ผมยามสองถุง ยามก่อนยายเกดมาพี่น้อง มีแต่ปลาคอใส่พอดีปิ้งแซ่บนี่ ยายเกดยามต่งพี่น้องมัน ยามตอนยามต่งต่อ ส่วนผมยามมาก็ได้หลายเติบละ
ปลา
ปลาขาวก็ถืกอยู่นั่น ปลาก็มี หอยก็มี
หลายเด้ ปลาก็หลาย
ปลาหลายอยู่ โอ้ ปลาขาวหลายยายเกด
บ่ โอ้ย พอดี
นั่นปลาขาว ปลาปุกนะ
พอสิอู้กินเที่ยง
เนาะ เบิ่งยายเกดยามก่อนพี่น้อง แต่ว่า
เทออกเลยเด้นี่
เทออกเลย จับเอาทันอยู่บ่
เอาบ่หลายแล้วเนาะ ทันอยู่ดอก
พูด พูดออกไปแล้วปลาดุกพูด เอ้า กล้องยายเกดจักเป็นหยังเด้อพี่น้องบาด เอ้า ได้หลายเติบแล้วเนาะ
มีหลายอยู่จ้ะ
หอยเชอรี่ยังไปโพดแท้ อันบ่มีหอยสิยามง่ายอยู่เด้นี่เนาะ
แม่น
ที่เอาแต่ปลา นี่มีแต่หอยเชอรี่พี่น้อง ถืกคักถืกแน่หอยเชอรี่ ปลาหยังส่วนปลาเข็ง
ปลาเข็งไง
ปลาเข็งค่ำพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งผลงานของยายเกดพี่น้อง ผลงานการเก็บเห็ดของยายเกดกับหมานอยู่พี่น้องนั่น เพิ่นเก็บเห็ดแล้วเพิ่นก็ตามผมมาลงมาทงหน้าพี่ ที่แรกเขาไปในบ้านบ่
แม่นเราจะไปสรุปคลิปอยู่บ้าน
ไปสรุปคลิปอยู่บ้านผมบ่อยู่พี่น้องผมลงมายามตรงยายเกดก็ตามมาเอาตรงก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพุ่น เอาขออนุญาตหลายๆเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆกล่องยายเกดโดนฝนคือ ออกบ่ชัดแจ้งปานใดพี่น้องออกมั่วๆขออภัยหลายๆพี่น้อง ปลาก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
จ้า
ปลาตะเพียนพวกเฮาคือบ่ได้เลี้ยงมาแต่ไสน้อนี่
<laughs> บ่
มาแต่สาไผบุนี่
3 โล 3-4โล
ส่วนปลาคอนั่นหลายอยู่พี่น้องถือว่าได้หลายเติบอยู่ปลาคอ ปลาสอนหน้าพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ ได้ปิ้งอยู่พี่น้องส่วนเฮ็ดยายเกดก็ถือว่าหมานอยู่ เป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะ
จ้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือซีเมนฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ มืออื่นถ้าคนส่องป่ายังไปบ่ได้ยายเกดก็สิเดินเดียวอีกคือเก่าล่ะพี่น้องส่วนคนส่องป่าก็สิเฝ้าดีเฝ้าตอนอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่านี่ล่ะ ก็คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้องมืออื่นสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อนพี่น้องปลากับพ่อได้แกงพ่อได้ปิ้งอยู่ เห็ดกับพ่อได้แกงอยู่
เครื่องตาอยู่จ้ะ
ก็คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้อง เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ละพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ